แกเสร็จฉันแน่ เนี่ยเหรอบริษัทบีแนสฉันจะยกเขาให้หมดเลย แกเสร็จฉันแน่ เนี่ยเหรอบริษัทบีแนสฉันจะยกเขาให้หมดเลย
หน่อยแน่โจรกระจอกแกไม่เห็นกล้องวงจรปิดหรือไงวะ แกโดนสากฉันแน่
กิ๊กเอาสากไป
บอสคะบอสคะ
หยุดก่อน ไม่รู้หรอว่าเรามีกล้องวงจรปิด tpLink ภาพสีคมชัดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไอ้โจรกระจอกน่ะเดี๋ยวฉันโทรเรียกตำรวจให้มา จับเลย
รีบๆหน่อยนะคะบอส
ฮัลโหล คุณตำรวจครับ มีโจรจะบุกออฟฟิศบีแนสครับ รีบมาด่วนเลยนะครับ
กลัวจังเลยค่ะ
เรียบร้อย เรียบร้อย
รับทราบครับ เจอพิกัดแล้วครับ ผมจะรีบไปครับ แกไม่รอดแน่โจรกระจอก เฮ้ย
เฮ้ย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 ปล่อยผมปล่อย
เฮ้ย ไม่ปล่อย
ปล่อยผมปล่อย
ฝากลูกเมียข้าด้วย
ในอนาคตนะคะอาจอาจมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะคะเราก็ป้องกันไว้ก่อนดีกว่า ด้วยการซื้อกล้องวงจรปิดนะคะ มาติดไว้ตอนนี้ทาง บีแนสนะคะ มีกล้องวงจรปิดชุดกันภัยกับป้องกันภัยนะคะ ก็คือสามารถเข้ามาดูในเพจ บีแนสได้เลยค่ะ